อ่าสวัสดีค่ะเพชรเลดี้นะคะ วันนี้นะคะก่อนอาหารทุกมื้อเราก็จะไม่ลืมทานโกโก้นะคะ โกโก้สองซองนะคะ โกโก้สองซอง แล้วก็ shake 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 นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ โกโก้สองซองนะคะ อืม
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาแกะรอยกว่าหนึ่งเดือนสามารถจับกุมได้ค่ะแหล่งที่มาของยาเสพติดกัญชามาจากภาคอีสานแล้วก็ไอซ์เฮโรอีนมาจากภาคเหนือส่วนเคและอีมาจากต่างประเทศนะคะนอกจากนี้พบว่ามี
อ่า ชื่นใจนะคะ แล้วก็นี่นะคะ นี่นะคะ ขนมจีนนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีน เอ้ย ขนมจีนค่ะ ขนมจีน
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ นี่ขนมจีนนะคะ
ส่วนการขึ้นรางวัลก็เหมือนกับสลากใบ
ใส่มาเยอะแยะแต่ก็ทานได้นิดเดียวนะคะ เพราะว่า
หลังจากที่เปิดขายค่ะ
อิ่มโกโก้ค่ะ
ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเมื่อวานนี้ค่ะนายนวรนแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
แซ่บนัวมากค่ะ
ประชาชน
บอกเลยว่า
มากค่ะเพราะว่าซื้อได้ในราคา
แซ่บนัว
บาทต่อใบวันแรกวันเดียวตำรวจขายไปได้
นี่นะคะ
สองล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสามใบ มีผู้ซื้อสลาก หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คนจากสลากทั้งหมดที่วางจำหน่ายบนแอป ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย
นี่นะคะ
ส่วนแนวทางการเพิ่มสลากดิจิทัลนั้นต้องดูความเหมาะสมเพราะว่าต้องการให้สลากใบขายควบคู่กันไปด้วยและจะได้เป็นทางเลือกให้กับผู้ซื้อนอกจากนี้ยังเตรียมเพิ่ม
ถ้าสนใจ
สลากแปดสิบ
อยากจะซื้อโกโก้ของ แอล ดี นะคะ สามารถทักมาที่
คมเรื่อง
เพจได้ค่ะ
สลากกินแบ่ง
เพจเพชรเลดี้นะคะ มีโกโก้ มีโปรตีนนะคะ โปรตีนนี่ทานได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะ เด็กผู้ใหญ่สามารถทานได้นะคะ โปรตีน แต่ถ้าหากสาวๆที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ
ทางคือ
ก็มีโกโก้ค่ะ โกโก้ช่วยกระชับสัดส่วนนะคะ เร่งเผาผลาญเร่ง burn นะคะ นี่นะคะ
ค่าภาษีอากรโรงแรมอีกร้อยละศูนย์จุดห้าโดยจะได้รับวงเงินหลัง
อร่อยมากค่ะ
สองชั่วโมงค่ะ
ไม่ต้องอดอาหารนะคะ ทานโกโก้ของ แอล ดี ไม่ต้องอดอาหารนะคะ
รัฐบาลเลยไม่ได้
สามารถทานอาหารได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักให้รีบเร่งด่วนนะคะ ก็มีสูตรสองต่อหนึ่งนะคะ
สลากดิจิทัล
คือโกโก้สองโปรตีนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะตีนไก่เลยค่ะ
ทำและช่องทางอื่นภายในสิบห้าวันถ้าเกิดไม่แจ้งภายในกำหนดก็ต้องไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากภายในสองปีค่ะ
อร่อยค่ะ
ทดสอบระบบการโอนเงินรางวัลไม่มีปัญหาและขอให้ผู้ซื้อ
นี่นะคะ โกโก้หนึ่งกระบอกนะคะ อิ่มเลยค่ะ ถึงเรากินเยอะแค่ไหนนะคะ ถ้าน้ำหนักที่เรา
การเฝ้าระวังเป็นหลักมาดูสภาพ
ต้องการพึงพอใจแล้ว เราก็สามารถลดได้นะคะ ไม่ทำให้โยโย่นะคะ ทุกคน ไม่ทำให้โยโย่ค่ะ บอกเลยว่าไม่ทำให้โยโย่
ความจำเป็นต้องกังวล
เพราะไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ เป็นโปรตีนควบคุมน้ำหนักค่ะ แล้วก็เป็นโกโก้ควบคุมน้ำหนัก สามารถอิ่มนานได้ถึงแปดชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าประชาชนไม่จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมงาน
ถ้าบางคนนะคะ ยิ่งกินยิ่งผอมนะคะ หมายถึงว่า
ต้องแสดงการสนับสนุนการจัด
หยุดแล้วอะไรแล้วก็ผอม เพราะว่าเราได้ควบคุมในเรื่องของการกินนะคะ
ที่นักเช่นเดียวกันแต่ข้อเท็จจริง
อ๋อ แค่นี้นะคะ